มาอีกแล้วคุณเอกสิทธิ์นะคะ เอาอาหารมาให้ลูกๆอีกแล้ว ลูกๆของคุณเอกสิทธิ์ ลูกๆทั้ง10 <laughs> ค่ะนี่คุณเอกสิทธิ์เอา อาหารมาให้น้องๆอีกแล้วนะคะ ขอบพระคุณคุณเอกสิทธิ์มากๆเลยนะคะ มีทั้งอาหารเม็ดอาหารเปียก มาฝากน้องๆตลอดเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ฝาก ทั้งลูกๆไม่พอฝากแม่ด้วยค่ะ มีของกินมาฝากแม่ตลอดเหมือนกัน <laughs> ขอบคุณคุณเอกสิทธิ์มากๆเลยนะคะ ที่เมตตาน้องๆตลอดเลยนะคะ ขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ น้องบีสองก็กำลังน่ารัก อยู่บ้านนี้มีความสุขมาก อ้วนขึ้นด้วยค่ะ พ่อเขาบอกว่าลูกเขาอ้วนขึ้น <laughs> ดูน้องบีสองกัน อ้วนขึ้นเหรอคะลูกฮะ ป๊าป๊าบอกอ้วนขึ้นเหรอคะฮะป๊าป๊าบอกหนูอ้วนขึ้นเหรอคะลูก บีสองส่องตรงนี้บีสองก็ชอบนอนตรงนี้ <laughs> นอนตรงนี้แดดส่องแดดส่องเหรอลูก ให้เจอแดดบ้างนะลูกเนาะเจอแดดบ้าง นะอย่าอยู่แต่ในห้องนะ เนี่ยก็ชอบนั่งนี้นั่งมอง มองนู่นมองนี่มองไปมาทางโน้น นี่ <laughs> มองข้างนอกใช่ไหมลูกมองข้างนอกใช่ไหมคะ ฮะนั่งเฝ้า นั่งเฝ้าว่าไงคะส้มๆคนสวยของแม่ ส้มๆคนสวยเหรอคะลูก เทาๆคนสวย สามสีคนสวยเหรอคะใครส่งอะไรมา ใครส่งอะไรมาให้ลูกไหนดูสิ ไหนดูสิไหนเปิดกล่องดูก่อนอ่ะลงไป อ่ะต้มนอนรอก่อน มีอะไรมีอะไร ของฝากจากทางไหนเนี่ย โอ้โห มีไข่เค็ม มีไข่เค็มด้วย ไข่เค็ม2 ถุง โอ้โหกล้วยอะไรจะหวีใหญ่ขนาดนี้ดูกล้วย ดูกล้วย จากน้องแอ้นะคะ น้องแอ้ที่สุพรรณบุรีค่ะ น้องแอ้ส่งของมาให้แม่ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องแอ้ขอบคุณมากๆเลยกล้วยหวีใหญ่มากเลยค่ะ อ่ะต้มสงสัยค่ะต้มสงสัยขอบคุณมากๆเอ้า ข้าวตัง <laughs>